อ่าทางด้านเสือเบิ้มนี่แฟนๆก็รู้จักกันดี
เข้าสู่ปีที่สี่สิบสี่ครับ แดงนี่ผลักชัยครับ น้ำเงินเอาเสือเบิ้ม เป็นวิศวกรนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นวิศวกร แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวครับ รุ่นพี่ครับทางด้านของเสือเบิ้มน้ำเงินนี่ครับ อายุอานามห่างกันประมาณเกือบเกือบเจ็ดปีครับ แต่ว่าแดงในหน้าตาแกไปก่อนเลยครับรุ่นน้องรุ่นน้องแดงรุ่นน้องครับ น้ำเงินเสือเบิ้มทีมงานพี่ดับนายครับ โอ้ วันนี้ลุ้น ย้อนยุคนะครับ โอ้ซ้ายครับ ผลักชัย ดูว่าทางเสือเบิ้มนี่ยังไม่ปล่อยของเลยครับ ยังไม่ปล่อยของครับทางเสือเบิ้ม รุ่นพี่ น้ำเงินเอาผลักชัยแดง โอ้โหมาแล้วมาแล้วของของของมาแล้วเสือเบิ้ม ไปครับ ยกสามครับ แต่มาดุเหลือเกินครับผลักชัย แต่ว่าดูทางเสือเบิ้มนี่ยังยังนิ่งครับยังนิ่ง เออโอ้ย มาแล้ว หมอ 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 แตกไปครับแตกไปครับ ยังเหนียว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  โอ้ถ้าแต่เด็กถือว่าของจริงครับผลักชัย โอ้ยหกพัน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  ไม่ไม่ใช่ซ้อมนะนี่ของจริงครับ ของจริงของจริงของจริง มาแล้วมาแล้ว โอ้ย แต่คุณย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุค ชกยังกับคู่เอกลุมพินีครับยังกับคู่เอกลุมพินี อ้าวอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับผู้ไทยสมศรีครับ บอกว่าไม่ใช่ปัญหาเอาต่อเอาต่อ แดงผลักชัยน้ำเงินเสือเบิ้มเสือเบิ้ม แยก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 
แฟนมวยที่เคารพแฟนพันธุ์แท้ครับ คู่นี้ ชกได้ถูกใจ เป็นแฟน เสียงปรบมือดังๆครับมวยยศครับเป็นแฟนครับปรบมือดังๆครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ นะ
มาดูว่ามุมแดงครับผลักชัย น้ำเงินเสือเบิ้ม มาดูว่าทางผลักชัยนี่ครับ ทีมงานรินมวยไทย หรือว่าทีมงานสอสมนึกเติมนะครับ น้ำเงินนี่ก็คือเสือเบิ้ม ผู้ที่สองครับ ทะเลาะทะเลาะทะเลาะ ทะเลาะ ทะเลาะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงครับผลักชัย เอาไม่ลงครับ ฮึบ พยายามใช้ศอกครับผลักชัย ศอกครับ แต่ว่าน้ำเงินวันนี้มีเข่าครับ แกมีเข่ามาเสริมครับทางด้านของเสือเบิ้ม อ้าวแม่แกก็ถือว่า สู้เต็มเหนียวเลยครับผลักชัย นานๆจะออกมาเคลื่อนไหวนะครับ ฮึบ ฮึบ เอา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  หกพันหกพันหกพัน โอ้ เก่งเก่าเก๋าลายทางครับเสือเบิ้มอ้าวมาคืนผักชัย โอ้หมดยกหมดยกที่สี่หมดยกที่สี่ อ้าวหกพันยกสุดท้ายอัดกันเลยครับแดงผักชัยเสือเบิ้มน้ำเงินครับ แกแข็งแรงครับผักชัยครับแกล็อกเอวล็อกล่างครับ มาดูว่าจะ ได้ไหม ได้ไหมอ้าวผักชัยแดง เสือเบิ้ม โอ้ยมา มาแก สอบกำลังเยอะครับทางน้ำเงิน โอ้มาแล้วซ้าย สองเม็ดครับเข่าในครับทางด้านของเสือเบิ้ม อ้าว แกกะเอาให้ชัวร์เลยครับ ตัวแข็งไปแล้วครับผักชัย รอชูมือครับ
อาจารย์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 
แล้วก็ชูไปที่เสือเบิ้ม
เบิ้ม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 
เสือเบิ้มนี่จะไปเจอกับ บ้านทรายทองนะครับ วันที่ สิบหกนะครับที่นู่นละมูลนิธิหลวงปู่สวงแต่